แมวบองประโอนนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่ ออกมาก่อนมูหอดหลังมูไหม นะครับตอนนี้ เราก็มาถึงโดมแล้วนะครับผม นะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับจุงกระแมวบองประโอน กรุกรุกเนียแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ นี่ นะครับ สวัสดีเอกระนุยนะครับผม
สวัสดีครับ โอ้ ตื่นมาก็เจอกันเลย
โอ้ นะครับและสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ถึงโดมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะ
สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับ
อ้าวนะครับพี่น้อง โอ้ย ปวดขาปวดแขน โอ้ เอก นะครับผม ถึงแล้ว อ้าวจานเต้ยหอดแล้ววันนี้ จวดจ้านแม่เฮ้าวันนี้หอดแล้ว เอาจานเมื่อกี้จะเฝ้าลงตี สวัสดีครับเอาถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้วนะครับโอ้ผู้ละคนตามมาถ่ายคลิปเอาเฉพาะเลยครับผมพี่น้องนะครับโอ้ ตามมาถ่ายเอาคลิปโดยเฉพาะพี่น้อง นะครับเมื่อกี้ขี่รถน้ำก้นผมมาครับผมเพิ่นสีแซงเพิ่นสีแซงนะครับผมบอกให้แซงนะครับ
ขี่น้ำดากมา
โอ้ นี่นะครับมันสีแซงมาได้ทีแรก มันสีแซงมาได้ โอ้คักอยู่ดอก โอ้ มันเฝ้ามันรายันมาท่านเหยียบน้ำก้นมา
ได้เหยียบน้ำกล
ครับพ่อ
เอาผู้ใดเสี่ยงมา
ครับพ่อ เดี๋ยวไปกลับรถก่อน
ครับรถ
คำพูดแล้วก็บอกว่าจูงพระจูงพระพอมาถึงก็เห็นแต่จูงแม็กกี้จูงแม็กกี้ ไปจอดตรงนี้แล้วรถคันนี้คืออะไร
โอเค
ยังความก็น้ำกวนกันมาเป็นแถวปะนี่
โอ้ แตกบึ้มบึ้ม
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ฮอดแล้วนะครับเนาะตอนนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้
คนละทางคนละทางมันบ่แมนบ่แมน
ฮะ
อีกด้านหนึง
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ฮอดแล้วนะครับตอนนี้เกิดยูทูบเบอร์ครับผมยูทูบเบอร์ไลฟ์ช่องครับไม่ว่าจะเป็นเข็มกมลชัยลำคาญโอลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม
ลำเพื่อนลำเพื่อน
เออ
ไม่ว่าจะเป็นคนเลี้ยงช้างนะครับพี่น้องครับตอนนี้
ให้คอยสอบถามเจ้าเนี่ย เอา
นะครับกำลังถ่ายคลิปกันนะครับ
เอาเอาเอา
ผมยูโดมสาวน้อยแพงครับผม
เอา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 
ตอนนี้ถ่ายคลิป
คือว่าขับรถหนีเอา
หาขับรถยังนะนี่
เจ้าแม่
โอ้
มาไก่ไข่จัง
ขับรถหนีเขาให้
เออ
เกี่ยวกับเป็นโควิด
เขาอัน ให้เขาไปยืนถ่ายอยู่ปั๊มคุณไปขับรถหนีคุณไป คนเสียวรถหกล้อออกไปถอยรถให้เพื่อนได้พุ่น
เอก เอก
ยังบริเกี่ยวกับ
เอกผ้าไปขึ้นมาได้นะเดี๋ยวเอารถไปจอดก่อน
ไข่เลย เกี่ยวกับไข่เลยช่วงนี้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนจะเข้า
ถ้าเจ้าถ่าย พี่น้อง
พี่น้องนะครับป้าป้าเอา
ไปพากันไปพักผ่อนพากันไปพักผ่อน
เมื่ออยู่พี่
บ่
จุงอะไรนะ
ชอบ
จุง ตอนนี้จุงแม็กกี้
อันเศร้าเล่นนะ
<laughs> จุงกระ
จุงกระ
นะครับ
แสดงว่าอาจารย์เมื่อกี้บวชแล้ว
ใช
จูง่กระมันเป็นจูงพระ
โอ้
โอ้นี่ก็ได้
โอเคป่ะเดี๋ยวไปส่งอาจารย์แม็ก
โอ้ยก็ให้คอยเรียนแหน่
อันเศร้าเล่น
กี้ก่อน
ก็บ่มีแนวเรียน
นะดอก โอ้แต่ละกินข้าวอัน
ปล่อยไปเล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 ย
มาสร้างคนเด้อ มาตาคอย
ขอจับนะ
โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลยทางไปไปไปทางไป
ขอจับเลย จับเลย จับเลย โอ้สมกับเราเห็นบริษัทอีหลีได้เนาะ
บริษัทยังอ่ะ
กมลชัยทัวร์
ไม่ยังอีกกันนั่น กล้องมันมืดกล้องมันมืด
เอาบ่
กล้องผู้ใดนี่
กล่องเบาเอกบ่นั่น
ก็โอ้ยจำหลังได้ว่ากล้องเอง
ผมว่าหลายกล่องเลยโอ้ย
โอ้ยมันกะไก่บู อันโทรศัพท์
ไปเดี๋ยวพาขึ้นห้องนะครับผมอบนะครับเราเดี๋ยวพาเมื่อกี้
มืออยู่พี่
ไปพักผ่อนอยู่ห้องต่อนะครับเพราะว่านอนหน่อย นะครับ
นั่นหน่อยครับมาขึ้นสอดแจ้ง
ให้ได้พักหลายๆนะครับผมก็พักหน่อยนะครับผมเพราะขับรถตาบ่ เป็นสีง่วงๆได้ป่ะเนี่ย
สีง่วง
ได้นอนประมาณน้อยนึง นะครับ
นอนน้อยเดียว
แม่น
มาหอดพี่สิได้นอนหลายตัวพี่น้อง
ก็เดี๋ยว เฮาสิก็ไปทำภารกิจกันต่อเพราะแต่นอนแล้วเฮาก็ต้องไปนะครับตั้งของเล่นแมวล่าแรงนี่ครับผมพี่น้อง
แม่น
นะครับเดี๋ยวส่งเมื่อกี้แค่บันไดนะครับเดี๋ยวผม
จ้าสิตื่นตอนใดพูดถึงกันไดคันว่าไม่เอาลากันเลย
นี่แหละโอ้ว้าวแม่นุ้ยสวัสดีครับ
จุงกระปีใหม่
โอ้จุงกะปีใหม่สวัสดีคีรับ
สวัสด สวัสดีปีใหม่ครับแม่นุ้ยสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างปีใหม่แล้ว
ขอให้ทั้งสอง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ส
สา
ร่ำรวยแคล้ว
า
ธุ
คลาดปลอดภัย
ธุ
ร่ำรวยนี่คือไม่ต้องเอาแบบว่ารวยจนล้นฟ้าเอาแค่พออยู่
เอาพออยู่พอกินพอ
พออยู่พอกินนะ
แมนครับ
มีพอกินไม่อดไม่อยาก
ครับแต่ว่าสุขภาพ ไม่ครับแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้องขอขอบคุณมากนะครับขอ
สุขภาพร่างกายแข็ง แรง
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 ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน
ขอให้แม่นุ้ยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะครับผมฮะจากลูกๆนะครับผมฮะไม่มีอะไรให้นะครับปีใหม่
ใช่แล้ว
ใจจริงใจก็พอ
มีแต่ความจริงใจนะครับ
อ่า
2 ปีที่แม่นุ้ยเห็นหนูมานี้ก็คงจะ
อุ้ยหนู
หนูสร้าง
อุ้ยหนูพนะ
นะครับ 2 ปีที่เห็นมาเห็นความเ
เมื่อกี้
เห็นหนู
ห็นความในใจเห็นใจมาแล้วเนาะ
นะ
นะครับก็ลงคงรู้นะแม่ว่า
ของข่อยบ่ฮอด2 ปี
เรา
เป็นจังได
ดอก
ครอบครัวเดียวกัน
ครับผม
ของข่อยบ่ฮอด 2 ปีดอก
อันยังก็คือว่าบ่ฮอด 2 ปี
ของผมบ่ฮอด2 ปีเพราะผมไปไปมามา
โว้
เออต้องบวกลบคูณ
ย
เที่ยวดูเที่ยวดูต้องบอกเราค้นหาหน่อยว่าจักปี
หารวะ อ่า อ่า
นี่
ผมเที่ยวดู
พักอยู่
นี่คักอยู่คักอยู่เที่ยวดู
ครับ
คนเที่ยวดู
เที่ยวดูได้
อยากนอนบ่นี่
ฮะ
อยากนอนบ่
โอ้ยว่าเพื่อนอยากก็อยากแล้วเนาะ
บ่เอาหากินเอามันบ่มีอยู่บ่อยากนอน
นอนว่ามันกิน
บ่
อันนี้ว่าอยาก
เอาเนาะ
<laughs>
อิ้วนะครับผมสนุกสนานกันไปในช่วงปีใหม่นะครับผมฮะปีใหม่แล้วนะครับมีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
สาธุ
เนาะนะครับสิ่งเก่าๆอย่างที่มันบ่ดีเฮาก็ถิ่มไปตัวเนาะ
นี่คือสิ่งดีๆแม่นแล้ว
นะครับผมฮะให้มันพ้นผ่านไปกับปีเก่า
แม่นแล้ว
ในช่วงปีใหม่นี้เฮาก็สิได้เริ่มใหม่แล้วเนาะ
ครับ
ในสิ่งที่มันแบบ มีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับก็ขอให้เป็นมือแรกแหกหมานเนาะ
อืม จ้า
นะครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้นใหม่ของปีนะครับขอให้เป็นมือแรกแหกหมานนะครับ
เริ่มใหม่สิได้บ่
ขอให้สุขสมหวังสุขทุกคนเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ได้ นะครับสมหวังสิ่งที่คิดทุกๆอย่างนะครับ
สาธุข่อยเอาน้ำเนี่ย
อู้สาธุ <laughs>
<laughs>
แม่หนุ่ยมาฮอดโดนแล้วบ่
เอาสักพักเนี่ยละกำลังเก็บ
อ๋อสักพักแสดงว่า
อ๋อ
ของ
ก็ฮอดก่อนเฮาบ่โดนเนาะ
ฮอด แม่นน่าจะฮอดว่าบ่ฮอดบ่โดน
ประมาณ 10 นาที
แต่ผมไปจอดนอนตั้งโดนเด้
อืม
อันนี้ไม่ได้นอนไม่รู้โชเฟอร์ไปพาไปทางไหนนอนอย่างเดียว
อืม นอนอย่างเดียว <laughs> ว่าแต่ขึ้นรถได้ก็นอนรถเนาะแม่เนาะ
บ่
ใช่
อืม
โอ้ยคักกระดอกกระเดีย
กระเดียกกระดอ แน่
ตอนนี้รถก็กำลังถอยจอดเทียบมองอยู่
กำลังถอยจอดเทียบหม้องอยู่
นะครับพูดนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกจักหน่อยพอ
รวยเลยเนาะ มีแตลดเนาะ
มีแต่รถ
แม่นครับผมฮะ
โอ
ยังว่า
แม่น
้ยสาวหน่อยมันรวยเลย
ไปแต่ละเทื่อนี่มีแต่คนมีรถมีแต่รถ
สุดยอด นะครับผม แม่นครับมีแต่คนไปรถส่วนตัวอย่างนี้
เราก็มี
ผมก็มี
เนี่ย
จักรยานสีแดง
<laughs>
พิเศษก็มาบาดนี้ แต่ว่ากลับบ้านไปนี่ผมขี่แต่มอไซค์รับจ้าง
เขาคือบ่เอิ้นเขาคือบ่เอิ้นเพิ่มเขาคือเอิ้นรถ เนาะ
เออ
เอาอีกแล้วไม่ขีดเอาตอบดู
โอ้ยตายละ
<laughs>
หลับบ่ทันเลย
แฮงปวดหัวตืมบาดนี่โอ้ย
เขาบ่เอิ้นเพิ่มเนาะเขาเอิ้นแต่รถ
แหงหิวนอนแหงแต่ คิดมุกบ่ทันเนาะ
โอ้ยตายละ
คิดตอบบ่ทันเลยแหงหิวนอนสมองแหงเผลออยู่
<laughs> โอ้ อ่ะนะครับเดี๋ยวส่งแม็กกี้จะคราวหนึ่งกันแล้วกันครับผมพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกคนนะครับ
ส่งผมละ
ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบคุณด้วยอย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องฝากตัว
ฝากโอ้
นะครับกับช
ฝากตัว่
องยายแหลมลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ผมนี่นะครับผมฮะแม่หนุ่ยแล้วจะเป็นคนดำเนินการนะครับ
เจ้าฝากตัวเขาล้มบ่ล่ะ
ผมฮะในช่องของยายแหลมนะครับ
แต่
หลาย
ลำเพลิน
ช่วงนี้
ช่อง
Official
ไม่รู้จะไปถ่ายอะไร
นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับแม่หนุ่ยเราเฮ็ดขั้วเฮ็ดหนักเฮ็ดหยังเฮ็ดก็เลยเราบ่ค่อยได้มีเวลา
ทั้งปวดขา
เครื่องปวดขานะครับโรคประจำตัวแน่โรคไม่ประจำตัวบ้างนะครับ
ปวดขา
ส่วนโรคประจำตัวนี่ก็คือโรค
ซับจาง
นี่แหละครับ ประจำตัวทุกคนอยู่นะครับผม
ช่วงนี้ช่วงโควิดเป็นโรคประจำตัวทุกคน
แต่ใครจะเป็นหนักเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรายบุคคล
แม่นครับไปจะเป็นนะ
ซับจาง
แม่นครับครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจุงกระออกคุณบายบายครับ สวัสดีครับผม
บายสวัสดีค่ะ เอาน้องไปนอน